นี้จับเวลานะ
อายนะ
อ่า ถ่ายจับเวลา โอเคไหม เมื่อกี้สี่นาทียี่สิบห้าวิ อ่า อันนี้เริ่ม เริ่มช้าไปเจ็ดนาที อ่า เริ่มเลยครับ
วันนี้ หนึ่งฮิโตมาอยู่ นี่
อ่า ครับ ต่อไป
จะไป วันหนึ่งหกสองสี่สาม
อืม
สามมีสามหัว
ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวผิด อืม ต่อไป
จะไป วัน หนึ่งหกสองสี่สามหกสี่
อืม
สี่เหมือนเต้าอี้อยู่
ครับ
นี่
ระวังนะรีบลูกอย่ารีบจนลนนะ ลนแล้วผิดนะ เข้าใจไหมครับ
โอเค
โอเค อ่า ต่อไป ทำทีละข้อลูก
จะ
ทำทีละข้อ หนูจะได้ไม่สับสน ทำเรียงลงมาทีละข้อไม่ต้องรีบ
วัน หนึ่งหกสอง
อืม
ของมันจะหอ
อ่า สองเหมือนตะขอ
อยู่ นี่
อ่า ครับ อืม ต่อไป อย่าลืมทบทวนด้วยนะครับ
ต่อไป วันหนึ่งหกสองสี่สามหกสี่ไปห้า วันหนึ่งหกสองสี่สาม หกสี่
อะไร อะไรนับไหมน่ะ เห็นไหมลนแล้วเนี่ย
วันหนึ่งหกสองสี่สามหกสี่ไปห้า หกเจ็ดเอ็กแปดนายเก้า
อืม ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆนะ อ่า
เก้าหัวโต
อ่า ก้าวหัวโต
เนาะ
อ่า ไม่ต้องดูเวลา หนึ่งนาทีละ สองนาทีละ ไปเร็ว ก้าวหัวโตไหน อ่า ทำไมรีบอ่ะ ทำไมลนอ่ะ หนูจะลนลูกไม่ต้องรีบ ต่อไป
วันหนึ่งหกสองสี่สามหกสี่ไปห้าหกเจ็ดเจ็ด
อ่า เจ็ดอันไหน
เจ็ดอยากอีกทีอยู่
อ่า เจ็ดอย่าง
นี่
อ่า ต่อไป
ต่อไป วันหนึ่งหกสองสี่สามหกสี่ไปห้า
อ่า ห้า
ห้ามีอย่างห้า
ห้า มีหลังคา
อยู่ที่
อ่า อยู่นี่ครับ ต่อไป
ต่อไป วันหนึ่งหกสองสี่สามหกสี่ไปห้าหก
อ่า หก
หกแปด
หกอะไร
นับไหมนับไหม
<laughs> นับทำไมอ่ะ
หนึ่ง
ก็หกแล้วไง
สองสี่สามหกสี่ไปห้าหก
อ่า หกอะไร
หก
ลองหาเลขหกสิลองหาเลขหกในนั้นสิ ไม่ต้องดูเวลาดูทำไมอ้าวไป
หก ไข่ แหก
ใช่เหรอหกเหมือนไข่แฝดเหรอ อะไรเหมือนไข่แฝด
หก มันข้างล่าง
<laughs> หกหมดข้างล่างอ้าว
โอ้นี่
เออใช่ไหม
ใช่
<laughs> ต่อไปอันนี้ไม่ทำอันนี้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 
เดี๋ยว
อืมครับ
อันหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าหกหกเจ็ดเจ็ด แปด
อืมแปด
แปดไหม ไอแปด
อ่าโยงเลยอันไหนแปด อ่า โอเค